สวัสดีนะคะพบกันอีกรอบที่สองแล้วนะคะคุณพ่อคุณแม่คะ ช่องแม่พรพังนวลจันทร์นะคะพาคุณยายนวลกับหลานพร้อมทรัพย์นะคะมาชมทุ่งนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวหลานพร้อมทรัพย์จะลงน้ำสระให้ดูนะคะคุณพ่อคุณแม่คะ ยายนวลคงลงไม่ได้แน่นอนนะคะเพราะหนาวนะคะ นี่นะคะไปแล้วไปแล้ว พาคุณยายออกกำลังกายนะคะคุณพ่อคุณแม่คะ นี่นะคะจะลงสระไหนเนาะนี่เนาะ คุณยายจะลงด้วยไหมเนาะ นี่นะคะลงแล้วนะคะลงแล้ว ลงแล้ว ลงแล้วนะคะ จะกล้าลงไหมเนาะพร้อมซับเอ้ย นู่นนู่น พร้อมซับไม่กลัวแต่ยายนวล พร้อมซับไม่กลัว แต่ยายนวลจะลงได้ไหมเนาะโอ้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  โอ้ เดือตะแวง มันไอ้ง่อยเด้อเดือตะแวง นี่นะคะ บรรยากาศนะคะธรรมชาติเลยนะคะแต่ความเย็นก็จะไม่พากันไม่กล้าลงนะคะ <laughs> ดูดูพร้อมซับทำนะคะ ดูพร้อมซับทำ <laughs> ดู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 โอ้โอ้ยโอ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยระวังวิ่งหนีนะ ตาตา ตา ตาถอยถอยถอย ระวังพายายวิ่งเด้อ บรรยากาศแบบนี้ยิ่งน่าวิ่งด้วยนี่ลมลมอย่างนี้ช้าง ตื่นนะคะ <laughs> เน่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 แม่ควานก็จะลบแล้วจะลบแล้ว ตัวเล็กๆแต่พลังเยอะกลัวเหมือนกันนะคะ อืมคุณยาย คุณยายของเรานะคะนี่นี่นี่ตะแลบจ้วนี่นี่นี่ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วหลบก่อนหลบก่อน หลบก่อนนี่ นี่ ไอ้เกาะวัติตาลจีจิมันแน่เลยไม่ต้องแซงเออ ไปไปกลับบ้านเลยไม่ต้องลงหรอกน้ำ <laughs> เย็นเย็นเย็น เย็นแล้วเย็นแล้ว จะลงบ้างไม่ลงบ้าง จะลงบ้างไม่ลงบ้างแล้วไปเลยไปเลยกลับไปเลย <laughs> ไม่กล้าลงนะคะ <laughs> ลุงก็ขยันขยอให้พร้อมซับลงพร้อมซับไม่ลงโอ้โหโหโหโอ้งานะคะคุณพ่อคุณแม่ขาพร้อมซับเป็นช้างงานะคะไม่ใช่ขนายนะคะ นี่เท่าโตไปก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ อืม <laughs> แม่ควานก็กลัวเหมือนกันนะคะโอ้โอ้ระวังหักระวังหักงานะโอ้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 คลิปนี้หาดูได้ยากนะคะเล่นอะไรเล่นดินเล่นดิน เล่นดินนะคะโอ้โอ้ โอ้ โอ้โอ้ โอ้คุณยายก็ชะลอตามเลยคุณยาย นี่พ่อควานของเรานะคะ <laughs> ซ้อมไว้ซ้อมไว้ เดินออกกำลังกาย เอาเดินหน้าไปเลยพร้อมซับกลับบ้านเลยกลับบ้านเลยเร็ว กลับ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 เลย โอ้โหเดี๋ยวจะเตลิด <laughs> แม่ควานก็กลัวเหมือนกันนะคะ <laughs> งายิ่งแหลมด้วย <laughs> นี่ก็เดินตามอีกแป๊บหนึ่งนะคะ นี่นะคะเป็นทางขึ้นถนนนะคะคุณพ่อคุณแม่คะ ถนนลาดยางนะคะเดี๋ยวแม่ควานต้องกลับ ไปเอามอเตอร์ไซค์อีกนะคะ นี่ค่ะ จะให้ลงเล่นน้ำก็ไม่ลงนะคะกลัวนะคะ น้ำเย็นมากเลยนะคะ คุณยายนวลนะคะหญ้ายังไม่ขึ้นนะคะคุณพ่อคุณแม่ค่ะท่านผู้ชมค่ะ หญ้ายังไม่ขึ้นเลยนะคะ เพราะโดนน้ำท่วมนะคะน้ำเพิ่งลดนะคะ ถ้าธรรมชาติหญ้าจะต้องขึ้นเยอะกว่านี้นะคะยายนวลต้อง เล็มไปเรื่อยๆนะคะ นี่นะคะช่องแม่พรพังนวลจันทร์นะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะคุณพ่อคุณแม่คะ นี่นะคะขึ้นถนนนะคะเพื่อจะกลับบ้านของเรานะคะพาหลานนะคะคุณยาย กับหลานเดินออกกำลังกายชมทุ่งนะคะ น้ำพึ่งลดนะคะดินพึ่งแห้งนะคะ ช่องแม่พรพังนวลจันทร์จ้าช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ ไปแล้วไปแล้ว นี่นะคะ บรรยากาศตอนนี้ลมแรงมากเลยนะคะคุณพ่อคุณแม่คะ ช่วงนี้หนาวด้วยลมแรงด้วยนะคะ ไปแล้วไปแล้วไปแล้วนะคะ ไปไหนตา ไปตาไปใส่มอง นี่นะคะ แม่ควานก็ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะคุณพ่อคุณแม่คะ ท่านผู้ชมค่ะกราบขอบพระคุณทุกท่านทุกพลังทุกกำลังใจที่ให้ความเมตตาคุณยายนะคะขอให้ท่านนะคะคุณพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะมีแต่ความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะคุณพ่อคุณแม่คะ คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้ท่านสมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการนะคะ กราบขอบพระคุณอย่างสูงนะคะคุณพ่อคุณแม่คะ ท่านผู้ชมนะคะ แม่ควานก็ขอจบคลิปนี้นะคะ โอ้โหจะเป็นจะทำอะไรขนองแล้ว <laughs> เขาเรียกขนองแล้ว จะเปลี่ยนทิศและจะไปทางไหนอีกลุง กลับบ้านนั่นแหละจะเปลี่ยนทิศแล้ว นี่นะคะหลานกับยาย บรรยากาศนะคะ ระหว่างเด็กกับผู้ใหญ่ก็อย่างนี้นะคะคุณพ่อคุณแม่คะ นี่นะคะ จะจะซนไปหน่อยนะคะ อืมต่อต่อไปก็ ไม่รู้เหมือนกันนะคะถ้าสูงใหญ่กว่านี้ไป <laughs> นี่นะคะ ช่องแม่พรพังนวลจันทร์นะคะ ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะบรรยากาศลมเย็นสบายนะคะ หลานกับยายนะคะเดินชมทุ่งนะคะ บรรยากาศรอบไปด้วยกลิ่นฟุ้งของน้ำท่วมนะคะข้าวปลาเน่าเสียหายหมดเลยนะคะคุณพ่อคุณแม่คะ นี่นะคะเน่าเสียหายหมดเลยนะคะ แม่ควานขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะขอบคุณทุกท่านทุกพลังทุกกำลังใจนะคะขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ